บางอย่างมันสามารถเอามาปรับใช้ได้ จริงๆแล้วอ่ะงานยิ่งเล็กยิ่งยากค่ะ ช่างที่ประเทศเราอ่ะเก่งเยอะมากเลยนะ คนที่สักมักจะแบบนักเลงแบบว่าตีฟันแทงอะไรแบบเนี้ยเป็นคำถามที่เจอค่อนข้างบ่อยนะคะว่า ได้ยินมาว่าแบบมันไม่เหมือนกับการลงกระดาษ ก็เลยแบบเอยอยากลองเหมือนเป็นอีกศาสตร์หนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้ได้ทำค่ะ เริ่มจากการที่ไปเป็นลูกค้าสักแล้วสักไปสักมาสนิทกับช่างคุยกันถูกคออะไรเงี้ยแล้วแบบแลกเปลี่ยนกันเรื่องแบบศิลปะอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าเออเราวาดรูปจบศิลปะมาแล้วหนูก็เลยแบบลองแยบๆไปว่าแบบอยากลองทำอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้รับโอกาสตรงนั้นมา การวาดรูปช่วยให้เหมือนแบบเรามีพื้นฐานในการแบบสักมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะว่าบางบางอย่างมันสามารถเอามาปรับใช้ได้ แต่ที่เรียนรู้ก็คือเป็นเรื่องของความแบบควบคุมเครื่องสักมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ คือกระดาษอ่ะมันมันเหมือนกันหมดถูกไหมแล้วเนื้อผิวแต่ละคนอ่ะก็จะมีความแบบว่าบางคนก็มีความแบบสักแล้วไม่ติดบางคนแบบสักติดง่ายอะไรเงี้ยก็คือเรียนรู้มาว่าผิวของแต่ละคนคือไม่เหมือนกัน แล้วก็ทริคในการแบบใช้ของแต่ละคนอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างต้องเรียนรู้อยู่เหมือนกัน หลักๆอ่ะปัญหาของช่างสักส่วนใหญ่เลยก็คือคนผิวแห้ง ผิวแห้งมักจะสักค่อนข้างลำบากค่ะ ในตอนสักอย่างเงี้ยก็จะมีการใช้แบบครีมวัสลีนช่วยเพื่อให้ผิวมันมีความแบบนุ่มมากขึ้น การลงหมึกมันก็จะมีความแบบเดินง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เคยเจอลูกค้าบางคนก็จะมีความแบบความดันสูง ก็จะมีความแบบติดยากอะไรเงี้ย ก็คือจะไปอยู่ที่ตัวเครื่องแล้วว่าเราจะปรับความแรงของเข็มยังไงอะไรยังไงนี่ก็จะมีความแบบลึกลงไปอีก ของหนูจะเป็นเขาเรียกว่า tattoo black work custom ก็คือเป็นงานขาวดำค่ะ ถ้าสไตล์หนูเลยจะเป็น feel เหมือนแบบดินสอ drawing เส้นเยอะๆ เส้นเล็กๆ สามารถทำแบบว่าโหดๆก็ได้ หรือมีความแบบ contrast ไม่ได้เข้มมาก อยู่ที่แบบความต้องการของลูกค้าค่ะว่าเขาอยากได้แบบไหนก็คือให้เขาตั้งโจทย์งานออกแบบหนูทุกชิ้นอะก็คือจะออกแบบเองหมดค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาสักกับเราอ่ะเป็นเพศอะไรคะหรือว่าหลากหลาย
ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย อาจจะเพราะด้วยเนื้องานหนูมันมันค่อนข้างแบบมีความแบบก็ดุนะ แต่ก็ไม่ได้ดุมากอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมเข็มแพรแกะนะเข็มแพรเคสยากสำหรับหนูอ่ะมันก็จะมีหลายประเภท ยากก็คือตำแหน่งที่สักสองก็คือผิวสามก็คือระยะเวลาที่ต้องเร่งรีบ อย่างหนึ่งกับสองอ่ะหนูรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเรื่องแบบบริเวณที่มันสักยากผิวก็เข้าใจผิวลูกค้าสามารถทำได้ แต่ว่าเรื่องที่หนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบยากเลยคือระยะเวลาที่จำกัดประสบการณ์ก็คือแบบสักลูกค้าคนจีนเขามีเวลาให้หนูแค่ไม่ถึงสองวันอะแล้วเขาต้องรีบกลับประเทศอะไรเงี้ยทำรวมทั้งหมดสิบสามชั่วโมงคืองานมันไม่ควรจะต้องแบบเร่งอะเนาะเลยรู้สึกว่าจุดนั้นอะมันมันยากสำหรับหนูมาก
เราคิดว่าอะไรคือจุดที่ทำให้คนน่ะรู้จักเรามากขึ้นหรือเรามาอยู่ในกระแส
อาจจะด้วยความที่กระแส ด้วยแหละมั้งหรือว่าไลฟ์สไตล์หนูดูเป็นแบบผู้หญิงที่ที่ดูเหมือนแบบไม่น่าจะสักงานแนวแบบเหมือนผู้ชายสักอะเพราะว่าคือช่างผู้หญิงส่วนมากก็จะสักงานแบบเล็กๆน่ารักอะไรอย่างงี้แต่งานหนูจะมีความแบบว่าค่อนข้างเป็นตัวเองสูงเลยหนูอาจจะเป็นคน friendly ด้วย เลยคุยง่ายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆสบายๆค่ะ
แล้วเราเข้าเริ่มเข้ามาอยู่ในกระแสได้ยังไงคะ
คิดว่า เริ่มจากคนก็คงไปแนะนำต่อมาอะไรอย่างงี้ก็ดีใจนะที่เขาแบบชอบในงานหนูจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยตรงนี้ฉันเจ็บอะฉันก็เลยแบบค่อยๆแบบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าสักตัวเองอะ ไม่เจ็บเลยนะชิลมากคือถ้าถอดแขนออกมาได้ก็คือแบบคงสักเองหมดเลย หลายคนสงสัยที่ เป็นคำถามที่เจอค่อนข้างบ่อยนะคะว่า ราคาเริ่มต้นเท่านี้เท่านี้ทำไมแบบถึงแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมันมันยากมากในเรื่องของการสักแล้วก็ลูกค้าส่วนมาก ยังไม่เข้าใจว่ายิ่งเล็กอะมันยิ่งง่ายจริงๆแล้วอะงานยิ่งเล็กยิ่งยากค่ะแล้วก็อยากให้มองว่ามันเหมือนเหมือนกับการซื้องานอะค่ะท้ายที่สุดเราสบายใจกับ ราคาตรงไหนหรือจริงๆแล้วอะช่างสามารถตกลงราคากันได้นะว่าเราไหวเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ บางทีเขาก็จะบอกเหตุผลว่าชิ้นนี้ทำไมราคาเท่านี้รายละเอียดเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
คิดยังไงกับคนที่แบบความคิดเก่าๆสังคมที่แบบ judge คนที่สักอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเป็นคนไม่ดีหรือว่าจะแบบเหมือนเขาไม่ได้มองเราดีอะ
อาเรื่องเนี้ยหนูเคยคุยกับคุณพ่อนะเหมือนมุมมุมคนที่มองอะส่วนมากเขาจะเป็นรุ่นแบบรุ่นเก่าเนาะก็คือหนูเคยถามพ่อแบบเออทำไมเขาถึงแบบไม่ชอบเด็กสมัยนี้ว่าสักอะไรเงี้ยพ่อบอกว่าเมื่อก่อนอะถ้ายุคนั้นคนที่สักมักจะแบบนักเลงแบบว่าตีฟันแทงอะไรแบบเนี้ยคนก็เลยจำภาพแบบนั้นมาเออมันก็ไม่ไม่ผิดอะเพราะว่าเขาเกิดในยุคนั้นเราเกิดยุคนี้แล้วก็หนูว่าเดี๋ยวนี้คนเขาก็แบบเปิดกว้างมากขึ้นคือท้ายที่สุดแล้วอะจะมีรอยสักหรือไม่มีอะอยู่ที่การวางตัวการแสดงแสดงออกมาว่าคุณเป็นยังไงอะไรเงี้ยรอยสักมันเป็นอะไรแค่แบบแค่ภายนอกอะคือคุณไม่ต้องไปคิดว่าเออทำไมเขาถึงสักเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าอยากให้มองแบบข้ามจุดนั้นไปเลยมองลึกๆว่าถ้าเขาปฏิบัติตัวกับเราดีเขาคุยกับเราดีแค่นั้นคือจบ
ผมนะใช้เขียน pencil นี้ ครับ
คิดว่าคุณค่าของอาชีพเราอะที่มีต่อสังคมคืออะไรคะ
คุณค่าก็คือ คำถามนี้ยากนะคุณค่า เอ่อจริงๆทุกอาชีพมันมีคุณค่าหมด ช่างสักก็คืออาชีพที่ต้องหาเลี้ยงชีวิตอะแบบอยากให้ทุกคนสนับสนุนเพราะมันก็คืองานศิลปะ อยากให้ทุกคนให้คุณค่าไม่อยากให้มองว่างานสักมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะจริงๆแล้วอะช่างที่ประเทศเราอะเก่งเยอะมากเลยนะอยากให้รัฐบาลสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยแบบแล้วก็อยากให้ลูกค้าที่แบบสนใจที่จะสักอะรู้คุณค่าในตัวของช่างเพราะว่า งานทุกชิ้นแต่ช่างที่เขาทำออกมา มันมีเรื่องของแบบอารมณ์ที่เขาตั้งใจต่างชาติชอบมากเลยนะเขาก็ชมนะว่าจริงๆช่างไทยอะเก่งมาก เพราะทุกอาชีพมีคุณค่าซูยอนช่างสักค่ะ